สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณ วังอินทร์ เป็นผู้รายงานข่าวเด่นฉบับที่สอง ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สพยสี่ ร่วมกับโครงการชลประทานสุโขทัย จัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมในระดับ ห้า กับภาคประชาชน เครือข่ายชุมชนคลองโยม และคลองด่านแม่คำมัน ขับเคลื่อนโครงการขยายคลองลอย จังหวัดสุโขทัย และการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำคลองโยม และคลองด่านแม่คำมันอย่างยั่งยืน ภาคประชาชนในพื้นที่ หก ตำบล สาม อำเภอ สอง จังหวัด ได้แก่ อำเภอตอน จังหวัดอุตรดิตถ์ และอำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ขอให้กรมชลประทานช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาในการขาดแคลนน้ำภัยแล้ง โดยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นร่วมเป็นคณะทำงานภาคประชาชน ซึ่งถือเป็นการมีส่วนร่วมระดับ ห้า ที่ต้องการใช้ภาคประชาชนเข้ามาเป็นโครงสร้างการทำงาน การปฏิบัติงาน การพัฒนากับโครงการภาครัฐ ในวันอังคารที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ ห้องประชุมอาคารที่ทำการชั่วคราว ตำบลคลองยาง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย นายไพฑูรย์กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สี่ สำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ นายโสภณ ศรีสว่างวรกุล ผู้อำนวยการโครงการชลประทานสุโขทัย กรมชลประทาน ได้เป็นประธานจัดกิจกรรมขับเคลื่อนโครงการขยายคลองลอย จังหวัดสุโขทัย และการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำคลองโยม และคลองด่านแม่คำมันอย่างยั่งยืน ในการนี้ นายจักรวาล ชัยวิรัตนุกูล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต สี่ จังหวัดสุโขทัย ได้เข้าร่วมให้ข้อเสนอแนะ พร้อมผลักดันในส่วนของภาคประชาชนและภาคการเมือง ในการนี้ นายไพฑูรย์กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สี่ ได้บรรยายสรุปโครงการขยายคลองลอย จังหวัดสุโขทัย ซึ่งได้ดำเนินการศึกษาโครงการแล้วเสร็จเมื่อเดือนสิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยลักษณะของโครงการจะพัฒนาเป็นลักษณะคลองดาดคอนกรีต ความยาว เก้าสิบจุดห้าสอง กิโลเมตร สถานีสูบน้ำสองแห่ง เอ็ม ซี หนึ่ง เอ็ม ซี สอง และท่อระบายน้ำปากคลองหนึ่งแห่ง เอ็ม ซี สาม พื้นที่ชลประทานเปิดใหม่ สามหมื่นห้าพัน ไร่ ครอบคลุม ยี่สิบสอง หมู่บ้าน ห้า ตำบล ของอำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย และอำเภอตอน จังหวัดอุตรดิตถ์ และได้วางแผนการดำเนินโครงการรถแมพ โดยดำเนินการสำรวจออกแบบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการมีส่วนร่วมเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ไปจนจบโครงการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะขออนุมัติกรมชลประทานอนุมัติดำเนินโครงการ และจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ระยะเวลา ห้า ปี กรอบวงเงินงบประมาณทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท นายจักรวาล ชัยวิรัตนุกูล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต สี่ จังหวัดสุโขทัย กล่าวว่าเห็นด้วยกับพัฒนาโครงการขยายคลองลอย จังหวัดสุโขทัย และพัฒนาจัดหาน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ยังขาดแคลนน้ำของจังหวัดสุโขทัย พร้อมเสนอพัฒนาระบบไฟฟ้าของโครงการ เป็นระบบเซลล์แสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์เป็นอีกหนึ่งระบบ ควบคู่กับระบบไฟฟ้าพื้นฐาน เพื่อลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าที่เกิดขึ้นต่อไป นายบุญส่ง ใคร่แคล ผู้ประสานงานภาคประชาชน ได้ชี้แจงทบทวนการดำเนินงานที่ผ่านมา พร้อมทั้งสรุปภาพรวมโครงข่ายน้ำในพื้นที่ที่สามารถพัฒนาเป็นพื้นที่ชลประทานได้ ภายหลังการจัดกิจกรรมพบว่าภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคการเมือง มีความเห็นพ้องต้องกันในการกำหนดแนวทางการพัฒนาและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนโครงการพัฒนาให้สำเร็จต่อไป
ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ